ตอนนี้ยิ่งม้วนเลย นะ แข็ง ทุกทีไม่เคยเห็นไง โอ้ดูความจิกลงไปของเขาดูเล็บสิพี่เอ้ย มันถึงได้เจ็บอะเนาะดูดิ เนี่ยยังมีหนังอยู่เนี่ยเนี่ยนี่แหละที่มันขบเนี่ยน่ะ นั่นแหละโล่งแล้วคันเนี้ย โล่งแล้วใช่ไหม โอ้ยเบาเลยแบบ นี่แหละ มันแทงเข้าไปเห็นไหมมันเขียวเลยพี่เนี่ยเห็นไหม โอเคแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม เบาไหม เนี่ยพี่ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ดูสักที <laughs> โอ้ ใช้ลูกค้านี่แหละ <laughs> อุ้ยดูมันเขียวว่ะพี่ นิดนึงนะคะ ความแทงของเขาอะตัดเองมันตัดไม่ได้หรอกดูดิ มันแทงลงไป ความแทงลงไป นิ้วชี้ขบกันโอ้ยเศร้าจัง มีหนังด้วย นิดนึงนะพี่เจ็บมือตุ๊กเจ็บจิกนิดนึง หนังมันม้วนอยู่ข้างใน โอเค ดูข้างนี้ดิอันเนี้ย ซีดเลยใช่ไหมพอเขี่ย เจ้า ซีดเลย ดูดิ มันออกทั้งเล็บทั้งหนัง แปลกเนาะพอแก่ตัวมา ขบกันนิ้วชี้กันทั้งนั้นน่ะมันม้วนมันจะม้วนแบบนี้กันทุกคนเลยเนี่ย